ทุกครั้งฉันหมายถึงมันยอดเยี่ยมมากกับสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา มันเป็นความลับในฝ่ายวิญญาณที่น่าอัศจรรย์ คำพูดมีพลังของความสร้างสรรค์ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างสิ่งที่เรารู้จักทุกวันนี้ว่าเป็นโลกของเรา พระองค์ตรัสบางอย่าง พระองค์ไม่ใช่แค่คิดเท่านั้น พระองค์ตรัสว่าทรงตรัสว่าจงสว่าง พระองค์ทรงคิดไว้ล่วงหน้าว่าพระองค์อยากจะเห็นอะไรเกิดขึ้น พลังของคำพูดมีหลายมุมที่เราสามารถยกมาพูดคุยกัน เมื่อคืนเราพูดถึงผลกระทบของคำพูดที่มีต่อการเจิมในชีวิตของเรา และฤทธิเดชของพระเจ้าในชีวิตเรา หรือการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตเรา และลักษณะการพูดหลายๆอย่างที่ทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยและเราจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ในชีวิตของเราได้น้อยลง เราจะรู้สึกอ่อนแอลง แทนที่เราจะเข้มแข็งขึ้นเพื่อจะทำสิ่งที่เราอยากจะทำ ดังนั้นถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเพิ่มพลังชีวิตของคุณด้วยการใช้คำพูดให้ดีขึ้น ใครจะไม่อยากทำบ้าง มีใครอยากจะฝึกบ้าง ถ้าคุณรู้ว่าคุณสามารถเพิ่มพลังในชีวิตของตัวเองได้ด้วยการฝึกใช้ภาษาให้ดีขึ้น งั้นวันนี้ฉันจะมาสอนวิธีเพิ่มความชื่นชมยินดีแบบฉับพลัน ทันทีทันใด ฉันหมายถึงคุณจะมีความชื่นชมยินดีมากขึ้นในบ่ายวันนี้ มากกว่าที่เคยมีมา ถ้าคุณไม่ได้มาที่นี่วันนี้เพื่อจะมาฟังสิ่งที่ฉันพร้อมจะพูดให้ฟัง เพราะว่าคำพูดนั้นมีผลกระทบไม่ใช่แค่ระดับความชื่นชมยินดีเท่านั้น แต่เป็นความชื่นชมยินดีของทุกคนที่อยู่รอบข้างของคุณด้วย ปากของคุณได้รับการไถ่ด้วยหรือยัง ปากคุณได้รับความรอดแล้วหรือยัง พระเจ้าเคยถามคำถามนั้นกับฉันเมื่อหลายปีที่แล้ว พระองค์ถามว่าเจ้าได้รับความรอดแล้วแต่ดูเหมือนคำพูดของเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้น ได้เวลาที่ปากของเจ้าต้องได้รับความรอดแล้ว ฉันก็อยากจะบอกว่าพระเจ้าก็อยากจะถามบางคนที่นี่เหมือนกัน เพราะว่าได้เวลาแล้วที่คุณจะถวายปากของคุณเองบนแท่นบูชา <laughs> นั่นเป็นการตัดสินใจที่เราต้องเลือก คุณทำให้ลิ้นเชื่องไม่ได้แน่ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยแต่พระองค์ก็จะไม่ทำทั้งหมดแทนคุณ และคุณก็จะไม่ทำอะไรแน่ถ้าคุณไม่เข้าใจความสำคัญในพลังของคำพูดคำพูดเป็นเหมือนกล่องเก็บพลังทั้งพลังทางด้านบวกและพลังทางด้านลบ ฉันมีแก้วใบหนึ่งอยู่บนนี้ฉันจะใส่อะไรลงไปก็ได้มันเป็นแก้วของฉันปากก็เป็นปากของคุณคุณจะพูดอะไรออกมาก็ได้อย่างที่คุณอยากจะพูดฉันมีน้ำที่สะอาดตรงนี้มันช่วยทำให้ฉันสดชื่นวันนี้ระหว่างที่ฉันเทศนาแล้วเกิดหิวน้ำแต่ฉันก็อาจจะเอาโคลนมาใส่ก็ได้ถ้าฉันอยากจะเอามาใส่ ดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าเราจะเริ่มต้น รับผิดชอบ ในสิ่งที่เราพูดออกจากปากของเราเราจะอวยพรคนอื่นด้วยคำพูดของเราก็ได้หรือเราจะสาปแช่งคนอื่นด้วยคำพูดของเราก็ได้ความเป็นความตายอยู่ที่อำนาจของลิ้นเรามาดูในยากอบบทที่1ข้อ26เอาล่ะมาศึกษาตรงนี้ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าตัวเป็นคนมีธรรมะฉันมั่นใจว่าหมายถึงพวกเราใช่แล้วเราเป็นกลุ่มคนที่นับถือศาสนา เป็นคนเคร่งศาสนาเคร่งครัดในหน้าที่ทางศาสนาและมิได้สงบปากคำ แต่หลอกลวงตัวเองธรรมะของผู้นั้นก็ไม่มีประโยชน์หมายถึงไร้ผลและแห้งแล้ง ให้เราพูดว้าวได้ไหม เอาล่ะคุณรู้ไหมว่ามันมีแน่นอนคนที่เข้าใจเรื่องนี้และเขา ได้ฝึกบังคับตัวเองเรื่องคำพูดแต่พูดตามตรงจากใจจริงบางครั้ง คนที่เคร่งศาสนามากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดูเหมือนว่าเขาจะค่อนไปทางถือกฎระเบียบทางศาสนาอย่างเคร่งครัดพวกเขาอาจจะเป็นคนที่พูดสิ่งที่แย่ที่สุด ในโลกนี้ได้ เพราะเขามองว่าตัวเองช่างบริสุทธิ์เหลือเกินและเริ่มดูถูกคนอื่นนอกจากนี้พวกเขายังวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินกับทุกเรื่องที่คนอื่นๆเขาทำดังนั้นพระคัมภีร์พูดไว้ชัดเจนมากยากอบได้พูดตรงนี้ไว้ชัดเจนมากถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนถือศีลธรรม ถ้าคุณคิดว่าคุณถือศาสนาหรือถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณแต่คุณไม่รู้จักควบคุมคำพูดอย่างนั้นคุณก็กำลังหลอกลวง งานรับใช้ของคุณก็จะไม่เกิดผล ไม่มีสาระฉันไม่คิดว่ามันจะแตกต่างสำหรับพระเจ้ากับการที่เรารวมตัวกันที่โบสถ์ในอาคารแล้วเราก็ร้องเพลงสรรเสริญที่ไพเราะแต่เมื่อเรากลับออกมาจากที่นั่น เรากลับสาปแช่งคนอื่นด้วยปากเดียวกันที่เราเพิ่งใช้สรรเสริญพระเจ้าเมื่อสักครู่ ฉันบอกเลยว่าฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่สำหรับฉันฉันดีใจมากที่ได้มาเทศนาในสุดสัปดาห์นี้เพราะฉันต้องการย้ำเตือนในเรื่องนี้ตลอดเวลาเลย มีใครยอมรับว่ายิ่งกว่าเรื่องไหนๆในชีวิตปากของคุณนี่แหละที่เป็นตัวสร้างปัญหาที่สุด รู้ไหมชัดเจนอยู่แล้วว่าพระเจ้าอยากให้เราฟังมากกว่าพูดไม่อย่างนั้นก็คงจะสร้างให้เรามีสองปากกับหูข้างเดียว แต่ในเมื่อเรามีหูสองหูแล้วก็มีหนึ่งปากงั้นก็หมายความว่าเราควรจะฟังมากกว่าพูด ให้เราช้าในการพูดไวในการฟัง และช้า ในการโกรธ ฉันมี วิธีไหนที่จะช่วยเพิ่มความชื่นชมยินดีได้ทันทีหรอให้เรามาดูใน1เปโตรบทที่3ข้อ10เพราะว่าผู้ที่จะรักชีวิตใช่คุณหรือเปล่าใครอยากมีความสุขในชีวิตบ้าง คือฉันอยากจะมีความสุขในชีวิตมากเลย ฉันเกิดมามีชีวิตได้แค่ครั้งเดียว ฉันบอกได้เลยว่ายิ่งคุณแก่มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งยอมรับว่าคุณอยากจะมีความสุขในการทำอะไรก็ตามกับช่วงเวลาชีวิตที่เหลืออยู่ ตอนที่คุณอายุประมาณ20คุณคิดว่าคุณยังมีเวลาชีวิตเหลืออีกเยอะแต่ เวลามันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน ฉันใช้เวลากับชีวิตนี้มานานมากพอแล้วแล้วฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ แล้วฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา คอยเฝ้าดูจอมขโมยความสุขในชีวิต เพราะนั่นคือมารซาตานมันเป็นจอมขโมยความสุข ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย นั่นเป็นเป้าหมายเดียวของมันมาทำให้คุณมีแต่ความทุกข์ เพื่อที่จะขโมยสิ่งดีทุกอย่าง ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้คุณในพระคริสต์แต่พระเยซูตรัสว่าเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์เต็มจนล้นไหลออกมาไม่ใช่ความสุขแค่เพียงเล็กน้อยจิ๊บจ้อยกระจิตริดที่เราพอจะไขว่คว้ามันมาได้แต่มีบริบูรณ์อย่างเต็มล้นจนความสุขนั้นล้นไหลในชีวิตคุณและไหลล้นไปสู่ผู้อื่น พระเจ้าต้องการจะใช้คุณที่จะช่วยให้คนอื่นมีความสุข พระเจ้าอยากจะใช้คุณ เลิกมองหาคนอื่นมาช่วยทำให้คุณมีความสุขได้แล้วแต่ให้คุณหาทางที่จะช่วยให้คนอื่นมีความสุขด้วยวันนี้ฉันจะมาแนะนำวิธีเหล่านั้นให้กับคุณ ยิ่งคุณทำให้คนอื่นมีความสุขมากขึ้น คุณก็จะยิ่งมีความสุขในชีวิตตัวเองมากเท่านั้นเพราะว่าเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราหว่านทุกครั้งที่คุณต้องการอะไรบางอย่างคุณก็ต้องเริ่มให้สิ่งนั้น น่าแปลกใช่ไหม ทุกครั้งฉันหมายถึงมันยอดเยี่ยมมากกับสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรามันเป็นความลับในฝ่ายวิญญาณที่น่าอัศจรรย์ ทุกครั้งที่คุณต้องการอะไรบางอย่างในชีวิตมากขึ้นก็ให้คุณเริ่มมอบสิ่งนั้นให้กับคนอื่นแล้วมันจะย้อนกลับมาหาคุณเองในรูปแบบของการเก็บเกี่ยวแต่ถ้าคุณให้ในสิ่งที่ไม่ดี ก็ทำต่อไปเหอะไม่ต้องมีความเมตตาไม่ต้องเมตตากับคนอื่น และคุณก็จะพบว่าเวลาที่คุณต้องการความเมตตา คุณก็จะไม่ได้รับกลับมา ตัดสินคนอื่นต่อไปแล้วก็พูดสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่นและคุณก็รอดูจะมีคนที่พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเจ็บลึกเลยรู้ไหมเราสมควรได้รับแล้วเพราะคุณเองนั่นแหละที่ทำอย่างนั้นออกไปก่อน น่าแปลกใจว่าบางครั้งเราแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าคนอื่นจะพูดแบบนั้นกับเราแต่จริงๆเราก็พูดแบบเดียวกันนี้ออกไป แต่กลับลืมไปหมดฉันดีใจที่เห็นบางคนยิ้มมันช่วยให้ฉันเทศได้ดีขึ้นเวลาเห็นคุณยิ้ม เพราะว่าผู้ที่จะรักชีวิต และปรารถนาที่จะเห็นวันดีวันดีถึงแม้ว่าจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ตามฉันชอบตรงนี้พูดง่ายๆก็คือตรงนี้บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะต้องเจอวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักคุณก็ยังคงมีความสุขกับวันนั้นได้ถ้าคุณทำตามนี้ก็คือระวังที่จะไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีและระวังที่จะไม่พูดหลอกลวง <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะปฏิเสธได้ยังไงว่าความยินดีไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราพูด ผู้ที่จะรักชีวิตและปรารถนาที่จะเห็นวันดีทีนี้บางคนคงจะคิดว่า มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกก็ลองดู เมื่อเช้านี้คุณพูดอะไรไปบ้างล่ะ รู้ไหมพวกเราหลายคนไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดปากทันที ทั้งวัน เป็นร้อยเป็นพันคำส่วนใหญ่ก็ไม่มีประโยชน์เอาซะเลย <laughs> การพูดคุยที่ไม่มีประโยชน์การพูดคุยที่ไร้สาระ พระคัมภีร์บอกว่าการพูดมากก็จะสะสมการทรยศ เฮ้ยฉันชอบพูดฉันเป็นนักพูด แต่ฉันก็ต้องเรียนรู้ว่าฉันจะต้องพูดสิ่งที่จะสร้างพลังในด้านบวก ไม่ใช่พูดอะไรพร่ำเพรื่อที่เป็นการวางยาพิษในจิตวิญญาณของฉันและคนรอบข้างฉัน อาเมนไหม คุณสามารถจะใช้ปากอวยพรคนอื่น คำพูดเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก โลกนี้เต็มไปด้วยคำพูด คำพูดในหนังสือ คำพูดในทีวีคำพูดในนิตยสารคำพูดในหนังสือพิมพ์คำพูดในโรงเรียนเราได้รับการศึกษาผ่านทางคำพูดความรู้ก็มาจากคำพูดคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆเมื่อเราคิดถึงการที่เราจะต้องเลือกสิ่งที่เราจะพูด และเราสามารถเลือกพูดสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนั้นถือเป็นสิทธิพิเศษเป็นสิทธิพิเศษแต่เมื่อเรามีสิทธิพิเศษก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ตามมาด้วย อาเมนไหม มีใครอยากจะระวังคำพูดตัวเองมากกว่านี้บ้าง เอาล่ะฉันเห็นด้วยกับคุณ มันจะเกิดขึ้น นี่จะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องศึกษาต่อไปเรื่อยๆตลอดทั้งชีวิต เพราะบอกได้เลยว่าคำพูดของเราลิ้นของเราเป็นเหมือนสัตว์ดุร้าย และฉันเองก็มีข้อพระคัมภีร์ยืนยันเรื่องนี้ด้วย มันเหมือนสัตว์ที่ดุร้ายจริงๆและคุณก็ต้องคุมมันให้อยู่ใต้อำนาจทางเดียวที่คุณจะทำได้ก็คือให้คุณพึ่งพาพระบิดาบนสวรรค์ และให้อธิษฐานเรื่องนี้เป็นประจำทุกวัน มีพระคัมภีร์ 2-3 ข้อที่ฉันยึดมั่นในชีวิตของฉัน ฉันอธิษฐานเกือบทุกวัน ข้าแต่พระเจ้าขอให้ถ้อยคำจากปากของลูกและการภาวนาในจิตใจเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์เถิด พระบิดาโปรดระวังปากของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปด้วยลิ้นของข้าพเจ้ากษัตริย์ดาวิดอธิษฐานถ้อยคำเหล่านี้ ท่านเป็นกษัตริย์ดาวิดผู้ยิ่งใหญ่เป็นดาวิดน้อยที่อ่อนโยน ดาวิดคนเลี้ยงแกะกษัตริย์ดาวิดท่านอธิษฐานตลอดเวลาให้พระเจ้าโปรดช่วยดูแล ปากของท่าน เราต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เราสามารถทำได้ด้วยกำลังของเราเอง มารซาตานใช้ปากเราสร้างบาดแผลและความเจ็บปวดแต่พระเจ้าอยากให้เราใช้เพื่อนำความชื่นชมยินดีและสันติสุขคุณอาจจะใช้ปากเพื่อเสริมสร้างหรือจะทำลายก็ได้ คุณอาจจะอบรมสั่งสอนหรือคุณอาจจะทำให้ใครสักคน รู้สึกหมดค่าเลยก็ได้เราสามารถช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้ด้วยคำพูดที่พูดกับเขาหรือเราอาจจะทำให้เขาล้มลงด้วยคำพูดที่เราพูดกับเขา ช่างเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ถ้าคุณอยากจะมีความสุขในชีวิตก็อย่าพูดสิ่งที่ไม่ดีมีอะไรบ้างที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ดี การนินทา การตัดสิน มันน่าแปลกนะมาพูดเรื่องการนินทาสักหน่อยน่าแปลกจริงๆว่าเรื่องที่ไม่ดีมันแพร่ไปเร็วมากขนาดไหน ฉันพูดจริงๆเลยนะอาจจะมีบางคนที่อยู่อีกซีกโลก ที่ทำบางอย่างผิดพลาด แต่ภายใน24ชั่วโมงทุกคนก็รู้เรื่องหมด และถ้าเรื่องดีๆจะแพร่ไปเร็วขนาดนั้นจะเป็นยังไง เพราะว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเนื้อหนังของมนุษย์เราแยกออกจากการควบคุมจากพระเจ้าการเล่าเรื่องดีๆมันไม่ค่อยน่าสนใจ เท่าการเล่าเรื่อง ร้ายๆมันจะมีความตื่นเต้นมากในเนื้อหนังของเราด้วยการพูดว่าเธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันจะเล่าอะไรให้เธอฟัง การนินทาการตัดสิน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอดกลั้นไว้ที่จะไม่ไปตัดสินคนอื่นเสียหายหาย มันจำเป็นด้วยหรือ เขาต้องการให้เราไปบอกเขาว่าจุดอ่อนของเขา คืออะไรและมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างในตัวเขาเหรอพวกเราส่วนใหญ่ต่างก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาของเราคืออะไรใช่ไหมไม่ต้องมีใครมายืนยัน มารซาตานก็เข้ามาทำร้ายเราเองทุกวันอยู่แล้วเราคงไม่อยากจะได้ยินเพิ่มจากคนที่เรารักอีก การเป็นคนหยาบคาย ชอบตัดสิน ขี้บ่น เราจะให้คำสอนทั้งหมดวันนี้เป็นเรื่องของการบ่น ชอบจับผิด ชอบเผยความลับ คุณเก็บความลับของคนอื่น เวลาเขาเอามาเล่าให้ฟังได้ไหมคุณเป็นคนที่วางใจได้ไหมคุณเป็นคนที่วางใจได้ไหมว่าจะไม่ไปเล่าเรื่องให้ใครฟังถึงแม้ว่าเขาจะไม่ห้ามก็ตาม คุณฉลาดมากพอไหมที่จะ เก็บความลับของคนอื่นแล้วก็คิดว่าถ้าเขาอยากจะให้คนอื่นรู้คุณก็จะต้องให้เจ้าตัวเป็นคนเล่าเอง เป็นเรื่องยากที่จะหาใครสักคนที่คุณจะแบ่งปันกับเขาได้และมั่นใจว่า เขาจะรักษาความลับของคุณไว้ แต่นอกจากนั้นเราก็ยังจะจัดให้มารซาตานอยู่ในกลุ่มของอะไรก็ตามในด้านลบได้ด้วย พระเจ้าอยากให้เราฝึกพูดในทางบวก และเรื่องที่ดี ใช่แล้ว โลกนี้มีปัญหาและเราจะไม่มองข้ามปัญหา แต่เราจะไม่คิดทบทวนกับปัญหานั้น นั่นเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอยากจะให้ฉันบอกกับคุณว่าอย่ามองข้ามปัญหาของคุณ ปัญหาเกิดขึ้นเรามีปัญหา แต่เราไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับมัน เราจะไม่เอาแต่พูดถึงปัญหาพูดถึงมัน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  ถ้าคุณมีปัญหาและคุณต้องการคนอธิษฐานเผื่อ เขาไม่ใช่นักอ่านความคิดเล่าปัญหาให้เขาฟัง แล้วก็พูดต่อไปอีกด้วยว่าฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำงานในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกซาบซึ้งที่เธออธิษฐานเผื่อ และคุณก็ไม่ต้องเอาแต่พูดถึงมัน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  ยิ่งคุณพูดถึงปัญหามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งทำให้ตัวเองไม่มีความสุขมากเท่านั้น มาเถอะเราจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งคุณพูดถึงปัญหาของตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งทำให้ตัวเองไม่มีความสุขมากเท่านั้น ฉะนั้นทางหนึ่งที่คุณจะเพิ่มความชื่นชมยินดีได้ทันที ก็คือการเลิกพูดถึงปัญหาทุกอย่างของตัวเอง นอกจากว่าคุณจะมีจุดประสงค์ หรือคุณจำเป็นต้องพูดจริงๆ มันต้องมีบ้างที่เราอยากจะหาที่ระบาย เราต้องคุยกับใครสักคน เราอยากจะบอกใครสักคนว่าเราเจ็บ แต่เราต้องมั่นใจว่าเราพูดด้วยเหตุผลที่เหมาะสมหรือด้วยเหตุและผล ไม่ใช่ด้วยลักษณะของการบ่น โอดโอย หรือนั่งสงสารตัวเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ช่วยเราหรือไม่มีประโยชน์อะไรเลย ให้ฉันพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งเราพูดถึงปัญหาเรามากเท่าไหร่ ความชื่นชมยินดีก็ยิ่งลดลงมากเท่านั้น และเพื่อไม่ให้คนที่ชมทางบ้านคิดว่าฉันลืมไปแล้วว่าเขาชมอยู่ทางทีวี งั้นประโยคนี้เพื่อคุณเลย ยิ่งคุณพูดถึงปัญหามากเท่าไหร่ ฮัลโหล ยิ่งคุณพูดถึงปัญหามากเท่าไหร่ ความชื่นชมยินดีของคุณก็จะยิ่งลดลงเท่านั้น คุณจะเพิ่มความชื่นชมยินดีได้ทันทีด้วยการตัดสินใจว่าฉันจะเลิกพูดทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตของฉัน อาเมน ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว แล้วคุณล่ะ ฉันอยากจะพูดอย่างนี้ด้วยว่า ยิ่งคุณพูดถึงปัญหาน้อยลงเท่าไหร่ ปัญหาของคุณก็จะน้อยลงตามไปด้วย โอ้โอ นี่เป็นโบนัสชิ้นใหญ่ ยิ่งคุณพูดถึงปัญหาน้อยลงเท่าไหร่ ปัญหาของคุณก็จะน้อยลงตามไปด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหา คุณก็แทบจะไม่รู้สึกถึงมันด้วยซ้ำ คุณแทบจะไม่นึกถึงมันเลย คุณอธิษฐานเรื่องปัญหาของคุณ แล้วก็เดินหน้าทำอย่างอื่นต่อไป มีความสุขระหว่างที่พระเจ้าทรงจัดการกับปัญหาของคุณ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ และสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ อธิษฐาน และพูด แล้วก็อย่าอธิษฐาน และพูดบางอย่างเหมือนว่าคุณไม่เคยอธิษฐานเลย คุณพูดในทิศทางเดียวกับที่อธิษฐานหรือเปล่า หรือว่าคุณอธิษฐานแล้วแต่กลับพูดตรงกันข้าม ฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉลาดนะ อธิษฐานแล้วก็พูด ถ้าเดฟเขาแต่งกลอนได้ ฉันก็จะแต่งด้วยเหมือนกัน เห็นไหมฉันคิดว่าบางครั้งเราก็ต้องระวังว่าจะไม่ติดนิสัยแบบนี้ที่จะไม่อธิษฐานเพราะเป็นกิจกรรมทางศาสนาหรือเป็นกฎระเบียบที่ต้องทำแต่เมื่อไหร่ที่เราอธิษฐานและขอให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตเรา เรากำลังปลดปล่อยความเชื่อของเราและเชื่อเลยในตอนนั้นในช่วงที่เราอธิษฐานว่าพระเจ้ากำลังทำงานในสถานการณ์ตรงนี้ด้วย นาทีที่ฉันอธิษฐานและเชื่อในใจว่ามันสำเร็จแล้วใช่มันจะมีช่วงเวลาที่ต้องรอคอยรอคอยเราจะได้รับด้วยความเชื่อและความอดทน แต่ฉันอยากจะบอกบางอย่างว่าหลังจากที่เราอธิษฐานสิ่งที่เราพูดในระหว่างที่เรารอคอยคำตอบของคำอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญมากๆฉันสงสัยว่าหลายครั้งที่เราอธิษฐานแต่ยังไม่ทันถึง24ชั่วโมงคำอธิษฐานของเราก็ถูกลบล้างไป เพราะปากของเราพูดออกมาว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน โอ้ฉันบอกเลยฉันอธิษฐานเผื่อสามีของฉันตลอดเวลาหลังจากนั้น10นาทีฉันบอกเลยว่าเขาไม่มีทางเปลี่ยนแน่นอน คือฉันอธิษฐานเรื่องการเงินฉันอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะให้เงินเดือนฉันมากขึ้นฉันบอกเลยว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะซื้อรถคันใหม่ไหวหรือเปล่า อธิษฐาน และพูดบางอย่างที่จะช่วยสนับสนุนคำอธิษฐานของคุณให้พระเจ้าได้ทำอะไรบางอย่าง อย่าเอาแต่อธิษฐานแบบเป็นหน้าที่ให้คุณพูดสิ่งที่ดีๆเต็มไปด้วยความเชื่อเพื่อให้พระเจ้าได้ทำอะไรบ้าง พระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์ทำงานในชีวิตของลูกนั่นเป็นสิ่งที่ฉันเรียนรู้มาฉันได้ฝึกฝนเรื่องนี้มานานหลายปีหลังจากที่ได้อธิษฐาน ฉันก็ตั้งใจเชื่อเลยว่าพระเจ้าทรงทำงานอยู่ไม่ว่าฉันจะเห็นอะไรไม่ว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะบอกอะไรให้ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเรามองเห็นน้อยที่สุดรู้สึกน้อยที่สุดนั่นเป็นเวลาที่พระเจ้าทรงทำงานมากที่สุด ได้ยินไหม เมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นน้อยที่สุดรู้สึกน้อยที่สุดนั่นเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าจะทำงานมากที่สุด พระเจ้าจะทรงทำงานในที่ลี้ลับและทันใดนั้นพระองค์ก็จะนำออกมาในที่แจ้ง ดังนั้นคุณจะต้องมองในแง่บวกและเชื่อ ทุกครั้งที่คุณอธิษฐานถึงบางเรื่องมารซาตานก็จะย้อนกลับมาใส่ความกังวลให้กับคุณให้คุณพูดออกมาว่าฉันเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ ให้เราพูดสิ่งที่เป็นการเติมเต็มด้วยความเชื่อลูกเชื่อว่าพระองค์ทำงานอยู่พระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์ทำงานอยู่ไม่ใช่ว่าลูกรู้สึกว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลูกไม่รู้ว่าพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของลูกหรือเปล่าลูกไม่รู้เลยเพราะลูกไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ลูกไม่รู้ว่าจะทนต่อไปอีกแค่ไหนพระเจ้าลูกไม่รู้สึกเลยว่าพระองค์ทำงานอยู่มีใครเข้าใจที่ฉันบอกไหม ดังนั้นเราอธิษฐานหลังจากที่เราอธิษฐานเราพูดอะไรไปบ้าง ให้เรามาฝึกพูดพร้อมกันฉันอธิษฐาน แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ฉันพูด หลังจากที่ฉันอธิษฐาน เราจะต้องพูด สิ่งที่เราได้อธิษฐานไป เอาละสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน กันดารวิถีบทที่13รู้ไหมแค่เพราะว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นรอบตัวคุณก็ไม่จำเป็นว่าคุณต้องพูดถึงมันรู้ไหม บางทีคุณอาจจะทำงานที่บริษัท และมีบางอย่างที่กวนใจคุณ แต่ <laughs> ใช่ คุณคิดว่ามันมีมากกว่านั้นนะที่รัก รู้ไหม การบ่นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่การอธิษฐาน อาจช่วยได้ เพราะทุกอย่างเป็นไปได้โดยพระเจ้า แล้วรู้ไหมถ้าคุณมีทัศนคติที่ดีในที่ที่คุณอยู่แต่พวกเขากลับปฏิบัติไม่ดีกับคุณ คุณไม่ไปร่วมวงนินทาไม่ไปตัดสินเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันพระเจ้าสามารถช่วยคุณให้ออกจากที่นั่นถ้าพระองค์จำเป็นต้องทำและให้คุณได้งานที่ดีกว่าพระเจ้าจะช่วยดูแลคุณถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณควรทำพระเจ้าจะทรงดูแลคุณ ถ้าคุณทำสิ่งที่คุณควรจะทำดังนั้นบางทีถ้าคุณคิดอย่างจริงจังกับเรื่องนี้เอาอย่างนี้บางทีสมมุติว่ามี10อย่างในบริษัทที่เป็นเรื่องดี แต่มี2อย่างที่ทำให้คุณรำคาญใจไม่จบสิ้น แล้วอันไหนที่คุณควรพูดถึงมันมากที่สุด ฉันจะให้คุณลองคิดดูสักพักหนึ่ง เราจะต้องหยุดตรงนี้สักพักหนึ่ง ฉันไม่อยากจะไปเร็วเกินไป เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น เราสามารถอธิษฐานถึงปัญหาสองเรื่องนั้น และจากนั้นเราก็ขอบคุณพระเจ้าต่อไปกับสิ่งที่ดีๆมาธนาเราต้องอธิษฐานเกี่ยวกับปัญหา และเราต้องขอบคุณพระเจ้ากับอีก10อย่างที่เป็นเรื่องดีแล้วเมื่อไหร่ที่พนักงานคนอื่นมาหาเราแล้วก็บ่นเกี่ยวกับปัญหาเราก็จะช่วยทุกคนด้วยการพูดว่าใช่บางเรื่องมันก็ต้องเปลี่ยนแต่คุณรู้ไหมมันก็มีเรื่องดีๆที่นี่เหมือนกัน อย่างนั้นก็ให้เราช่วยกันสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้น มาเถอะคุณอยากทำงานในบรรยากาศที่ดีหรือบรรยากาศที่ไม่น่าอยู่ คุณสามารถช่วยสร้างบรรยากาศได้ทุกที่ที่คุณอยู่ คุณเราผู้เชื่อเราต้องมีส่วนในการสร้างบรรยากาศ ฉันอยากให้บรรยากาศมันดีกว่านี้จังอย่างนั้นก็ทำอะไรสักอย่างสิ อย่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่างถ้าคุณมีสติ๊กเกอร์ติดที่รถแล้วก็ห้อยไม้กางเขน และพอคุณนั่งที่โต๊ะอาหารกลางวันก็กลับไปเที่ยวนินทาคนอื่นอย่าคิดแม้แต่นาทีเดียวว่าเขาจะไม่ตัดสินคุณด้วยเหมือนกัน เราจะต้องเกิดผล ไม่ใช่แค่ติดสติ๊กเกอร์เยอะแยะแล้วก็ สวมเครื่องประดับคริสเตียนบนตัวเราต้องเริ่มทำตัวอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นเพราะว่าคนที่ไม่เชื่อที่หลอกล่อให้คุณทำบาปก็จะตัดสินคุณอย่างรุนแรงถ้าคุณเลือกทำอย่างนั้น พวกเขาอยากจะให้เราลุกขึ้นเข้มแข็งมีชีวิตที่เป็นตัวอย่างกับคนในโลกนี้ที่เราอยู่ทุกวันนี้เราต้องเป็นแสงสว่างในที่มืดทางหนึ่งที่เราสามารถกลายเป็นแสงสว่างได้ก็ด้วยการปิดปาก อย่างน้อยก็หุบปากไปจนกว่าจะมีเรื่องดีๆให้พูดออกมา รู้ไหมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าคุณเริ่มอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือน คุณทันที ก่อนที่คุณจะพร้อม สุภาษิตบทที่15ข้อ23บอกว่าคุณจะมีความชื่นชมยินดีได้จากคำพูดที่ออกมาจากปากคุณรู้ไหมลิ้นที่ดีนั้นเป็นต้นไม้แห่งชีวิตคำพูดนั้นเป็นเหมือนกล่องที่เก็บมันอาจจะเก็บพลังที่สร้างสรรค์หรือพลังในด้านลบฉันแนะนำว่าเราสามารถสร้างนิสัยของการพูดออกเสียงพระวจนะพระเจ้าออกมาดังๆความจริงตรงนี้จะช่วยเพิ่มความชื่นชมยินดีให้กับเราได้แน่นอน
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ 053-703-881
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ jmmthailand.net ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์